สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้
ครับ
คุณปอวันนี้เรามาสัญจรกันที่
เอ่อ วันนี้เรามาสัญจรกันก็ไม่ไกลกรุงเทพครับสมุทรปราการแถวบ้านผมเองนะครับ
ต่างจังหวัด เออสมุทรปราการ อ่า วันนี้จะพามารู้จักกับนักเขียนการ์ตูนรุ่นเก่าการ์ตูนรุ่นละบาทนะครับ
ครับ
เป็นวาดผลงานมาเป็นสามสี่พันเรื่องแล้วนะครับขอแนะนำก็คือพี่โต๊ดโกสุมพิสัยครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับ พอมาเขียนมาถึงหน้าสามที่หน้าสี่นี่ตัวหนังสือ
ยังไม่ลง
ยังไม่ลงตัวหนังสือครับ ผมผมต้องมานั่งคิดก่อนว่า
อืม
จะอารัมภบทยังไง
อืม
อันนี้ต้องใช้สมาธิเวลาเขียน
อื ม ครับ
คือจะมาเขียนตอนนี้คงจะเป็นเรื่องลำบากอยู่พอสมควร
ครับ ครับ
ก็ต้องมาต้องมานั่งร้อยเรียงคิดคำพูดคิดอะไร
อื
โอ
ม้ตอนพิเศษนะครับก็คือภาคในภาคสามเนี่ยจะเป็นเน้นในเรื่องของการไปเจอผีของแต่ละตัว
ครับ ครับ
ตำนานผีของแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็นผีกระสือผีกระหังผีนางตานีผีเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยจะมาออกมาอย่างละตอน
อื ม ครับ
นะครับ
โอ้
อ่าเดี๋ยวดูลองดูภาพ
นี่ลงหนังสือก่อน
อันนี้คือดับไว้
อ่านี่ครับ อันนี้จะเป็นแบบ draft หรือแบบครับที่อาจารย์โต๊ดได้ร่างเอาไว้นะครับ
อืม
อ่า เนี่ยนะครับ
คือภาคสามจะเป็นแบบ
ก็จะมีภาพลางๆแล้วก็จะมีตัวหนังสือขึ้น
แบบออกไทย
อ่าจะเป็นผี
มาบาง
ๆอ่า
ไทยๆเนาะ
ช่อง
เอาแบบไทยๆ
อ่า
อ่าลง ด้วยพู่กันหรืออาจจะ screen tone สักนิดนึงเป็นตัวอย่างนิดนิดนึงเพื่อให้แฟนๆได้ดูกันเนาะเออไหนๆก็มาถึงบ้านแล้ว
ครับไหนๆก็มา มาถึงบ้านอาจารย์แล้วก็ต้อง ให้อาจารย์สาธิตนิดนึงอ่า
อ่า เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
เวลาอาจารย์จะวาดอะไรอาจารย์ก็จะใช้พู่กันเบอร์นี้เลยนะครับ เนี่ยผมว่าถ้า ถ้าอาจารย์ไป อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ดังไปถึงไหนต่อไหนแล้ว เสียดายนะที่คนไทยเขาไม่ค่อยสนับสนุนกันเท่าไหร่
คือการ์ตูนนี้เป็นการ์ตูนขาวดำ
ครับเนี่ย
แกก็จะลงหมึกดำก่อนแต่ถ้าจะให้ลงสีแบบพวกหน้าปกเนี่ยแกก็จะมาลงสีอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ อืม
ที่จะแนะนำให้รู้จักนี่คือสกรีนโทนเทียมนะครับ
อืม ว้าว
คือนักเขียนสมัยโบราณเนี่ยเขาจะใช้วิธีการตัดสกรีนโทน
ครับ
นะครับไปแปะ เพื่อให้ภาพมีมิติมีนูนลึกหนามันก็จะเป็น
อืม
อ่านี่เป็นของวิบูลย์กิจที่ทำไว้สมัยก่อนนะครับเป็นเทียมเขาจะทำมาเป็นเล่มแต่นี้ก็จะเป็นแบบ
ครับ อ๋อ
สีสีอ่อนสีเข้มเนี่ยมันจะเป็นสีอ่อนๆสีเข้มเข้ม
อ๋อนี่ดูใกล้ๆนะครับ มันจะมีเหมือนเป็นจุดๆเอาไว้ไว้ทำเป็นฉากสกรีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าดูใกล้ๆอ่าเป็นจุดๆอะไรเงี้ย ทำเป็นฉากอ่ะ เนี่ยนะครับคราวนี้แกก็จะประหยัดแกก็จะไม่เอาตัวจริงใช้หรอกก็จะใช้อันนี้ไปถ่ายเอกสารเอา
อื
ถ่ายเอกสารมาแล้วก็จะใช้วิธีการตัดแปะอ่ะคราวนี้มาดู
ม
ตัวจริงผมเก่งอยู่
อืมอ่านี่ครับมาดูตอนเขาทำกันยังไงนะครับ
อ่ามาดูการตัดแปะ อ่า แกก็จะไปเอา มากระตัด
แสนจะง่ายได้
ก็ใช้คัตเตอร์นั่นแหละฮะตัด
อา ครับ
ตามมุมแล้วก็เอากาวแปะแล้วก็จะไปติด
เป็นเทคนิคนะครับ เทคนิคในการทำภาพนะครับ ของพวกอาจารย์
มันจะมันจะประกอบลงไปเห็นไหม
อา ครับ
เห็นไหม
ปั๊บเบอร์นี้ไม่พอ
อืม
เอาเบอร์ใหม่
มันจะทำให้ภาพมีมิติเหมือนเหมือนมีลึกหนาตื้นบางอะไรเงี้ยนะ
อืม
อ่า อันนี้คือเส้นผมอ่าเดี๋ยวเราก็จะติดอะไรขึ้นมาอีก
ครับ
ลงความความหนาความ
อ่าก็จะลงหน่อย
นี่มา
ซึ่ง อ่า สมัยก่อนนะครับ จะไม่มีเทค อ่า จะไม่มีพวกเทคโนโลยีจากคอมพิวเตอร์ หรือกราฟิกอะไรเข้ามาช่วยทั้งนั้นนะครับ
มันไม่มี
ก็จะมีแต่วิธีทำแบบเนี้ยนะครับ
นี่ทำด้วยตัวเองล้วนๆ
ใช่ เป็นเทคนิคพิเศษของนักวาดการ์ตูนในอดีตนะครับ
บางคนเขาก็ไม่ทำเพราะว่ามันทำให้เสียเวลา
อืม
เอ่อทำเสียเวลาแล้วก็
อืม
ค่าต้นฉบับก็อยู่ในราคาเดิม
ครับ
อืม
มันจะไม่ขึ้นไม่ลงนอกจากว่าคนที่ทำด้วยจิตวิญญาณที่ใจรักจริงๆก็ประดิษฐ์ประดอยอยู่นั่นนะก็
อืม
อืม
ทั้งวันได้หน้าเดียวก็เอา ขอให้ออกมาดีเท่านั้น
อืม
ออกมา แค่นี้ก็พอแล้วหน้านึง
โอ้โฮ
อ่ะ
อืม
เดี๋ยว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 
อันนี้ปอมาดูต่อ
ครับ ครับพี่
หลังจากที่แกติด screen tone เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
เมื่อกี้ติดตรงเส้นผมก็ติดตรงนี้อ่ะ
ครับ
ติดตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เป็นการแต่งอีกทีนึง
อ๋อ อ๋อ เหมือนเก็บรายละเอียด
ใช่ใช่
ต้องมาอย่างนี้
อ่ะ หลังจากติด screen tone เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แต่งเอาสีดำแต้มแล้ว
ครับ
ยังไม่เสร็จนะครับ
อืม
คุณปอดูแกยังต้องแต่งขาวอีกเอาสีขาวมาแต้ม้อีกเพื่อลบรอยต่างๆอีกทีนึง
อา โอ โอ้โฮ
นี่ใช้สีขาวมาแต่งลบรอย
อืมมันต้องมาอย่างนี้อีก ที่มัน
โอ้
อย่าง
ล้ำ
ละเอียด
เงี้ยเกินมาเนี่ยมีนม
ล้ำ
อ๋อ
มีหนวดอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ต้องมาลบรอยอีกทีนึงเอาสีขาวมาแต่ง
อ๋อก็เหมือนกับเป็นยางลบแก้อ๋อ
มาเหมือนยังลบใช่ ก็มาแต่งอีกทีนึง
ครับ อ๋อ
เพื่อให้มันกลมกลืนไงมันจะได้ดูกลมกลืนให้
อ๋อ ๆ ๆครับ
บางทีบางทีคางมันล้ำมาหน่อยนึงก็ไม่ได้ต้องต้อง
อ่า
เออ
ให้มันปิด
แต่งแต่ง
อื
ขึ้นมา
ม
โอเค
อย่างงี้นี่เอง
อันนี้หนึ่งช่องใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเห็นไหมกว่าจะเสร็จหนึ่งช่องเมื่อกี้เรา ก็เกือบสิบนาทีเหมือนกันนะ
<chuckles>
ก็เยอะอยู่นะ
โอเคอ่ะหลังจากเสร็จแล้วเมื่อกี้นี่นี่แค่ตัวอย่างนะครับ ก็ยังจะต้องต้องวาดอีกหลายช่อง มันจะมีตัวอย่างที่เสร็จแล้วให้ดูเนี่ยหน้าหนึ่ง หน้าหนึ่งเสร็จแล้วนี่ฝุ่นพลังเวทภาคสามนี่อันนี้คือที่ทำติด screen tone แต่งอะไรเรียบร้อยแล้วจะเป็นแบบนี้
คนละทาง
อืม
นี่แค่หนึ่งหน้านะครับเป็นหนึ่งหน้าหลังจากดับล่างเขียนตัวหนังสือติด
อืม
screen tone แต่งอะไรเรียบร้อยนะครับนี่คือขาวดำที่เวลาทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะไปรวมเล่มจะเป็นแบบนี้
ครับ อืม อันนี้คือเล่มสำเร็จแล้ว
นะครับเวลารวมเล่มนี่คือรวมเล่มแล้วนะนะครับจะมีอย่างเงี้ยรวมเล่มเนี่ยสิบตอนก็ประมาณร้อยกว่าหน้าร้อยหกสิบหน้านะครับมันก็จะได้แบบแบบนี้
ครับ
ภาพมันก็จะออกมีมิติมีคมลึกนะครับเวลาไปส่งโรงพิมพ์
ยิ่งย่อยิ่งย่อยิ่งยิ่งได้
อ่า ยิ่งย่อยิ่งชัดนะวันนี้ก็
เออ ๆ <chuckles>
คิดว่าก็ของปากของคอนิดๆหน่อยนะครับก็
ครับผม
ถ้าสนใจนะครับอยากจะติดต่ออาจารย์โต๊ดโกสุมพิสัยมาช่วยทำการวาดการ์ตูนวาดภาพตามต้องการ
ครับ ครับ
หรือจะงานเปเปอร์มาเช่ต่างๆพวกนี้
ครับ ใช่ครับ
ก็ ติดต่อมาได้นะครับก็ผ่านทางผมเลยครับป่าเอ็กได้นะครับติดต่อมา
ใช่ครับ วาดกำแพง วาดอะไรได้หมดครับราคาไม่แพงครับที่สำคัญครับ
ทำได้หมด นะครับ ครับ
ครับผม
ก็ฝากสนับสนุนผลงานของนักเขียนไทยรุ่นเก่าในอดีตนะครับก็จะได้มี
ครับ ครับผม
มีผลงานมีการทำต่อๆไปนะครับเทปนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับนะครับก็ผลงานโต๊ดโกสุมพิสัยฝากไว้ด้วยครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนทุกคนครับ